สวัสดีครับ อ๋ออ่าเอ้า อ้าว อ่า อืม
เอารีบปิดทำไม ทำไมไม่กดลิฟต์รอเขาก่อน เขาก็อยู่ชั้นใกล้ๆกับเราแท้ๆ
อืมก็คนนั้นก็เป็นเกย์เธอไม่รู้เหรอ
โอ้ยอีตานี่นี่ นี่มันพศไหนกันแล้ว ยังจะโม homophobia เดี๋ยวนี้ก็ gender identity เป็นร้อยแบบเหอะ
อืมเธออย่ามา gender หน่อยเลยไอ้นั่นก็มโนเยอะเกินไปทางชีววิทยาคนเรามันก็มีแค่เพศหญิงกับเพศชายไม่ใช่เหรอฮะ
ผิด ถ้าจะดูกันที่โครโมโซมมนุษย์เรา อย่างน้อยก็มีหกเพศ มี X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  Y X Y X Y Y และ X X X Y แล้วนี่ถ้า จู่ๆลูกชายเรามันมาบอกว่าเป็นเกย์ เธอคงรับไม่ได้ ปิดประตูบ้านใส่หน้า เธอจะตัดพ่อตัดลูกเขาเลยเปล่า
ก็ ก็ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆมันก็คงต้องทำใจยอมรับให้ได้ แต่ฉันก็คงอดเป็นห่วงไม่ได้นะ กลัวว่าเขาจะไม่มีความรักที่มีความสุข กลัวว่าเขาจะเจอคู่เขาไหม หรือว่าจะมีคนอยู่เคียงข้างยามแก่ยามเฒ่าหรือเปล่า ดูอย่างเธอกับฉันดิ ถ้าเราไม่มีลูกด้วยกันน่ะเธอคงทิ้งฉันไปแล้วมั้ง
ก็จริง ก็อย่างว่าแหละนะ แต่ละคู่มันก็แตกต่างกันไปเปล่า แต่ละคนมันก็ไม่ได้เหมือนกันหรอก บางคู่นะเลิกลากันไป ก็มันก็ดีกับลูกมากกว่าไหมล่ะ คู่ที่หญิงแท้ชายแท้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเจอรักแท้ จริงไหมล่ะ?